إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون فقد أمركم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธามั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับเราขอสั่งเสียกันตักเตือนกันให้มีความตักวามีความยำเกรงสำรวมตนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะเป็นเสบียงและก็สิ่งที่คุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในทุกๆประชาชาตินั้นท่านพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งบรรดารอซูลบรรดานบี เพื่อที่จะมาบอกมาสอนมาปรับปรุงในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของความเชื่อ ในแต่ละกลุ่มในแต่ละชนในแต่ละยุคแต่ละสมัย และรวมถึงการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาในยุคสมัยของยาฮิลียะห์ยุคสมัยที่บุคคลในยุคนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะฝังลูกผู้หญิงของเขาให้ตายทั้งเป็นมีความเสื่อมเสียในเรื่องของศีลธรรมมีความเสื่อมเสียในเรื่องของสังคมดังนั้นเองพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อที่จะบอกมาเพื่อที่จะสอนในสิ่งที่เป็นสัจธรรมจากอัลกุรอานในสิ่งที่เป็นทางนำจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พวกเขาเพื่อที่จะปรับปรุงการใช้ชีวิตของพวกเขาจากแนวทางที่ไม่ถูกต้องมาสู่แนวทางอันสมบูรณ์ของศาสนาอิสลามพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าวะละกัดบะอัซนาลิกุลลิอุมมะตินรอซูลาและแน่นอนเราได้ประทานมา ในทุกๆประชาชาติในทุกๆกลุ่มชนรอซูลาผู้ที่จะนำสารจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่เป็นรอซูลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาเนียบุดุลลอฮ์ มาเพื่อที่จะบอกแก่มนุษย์ในยุคสมัยแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นที่พวกเขานะครับออกห่างจากการปฏิบัติที่ถูกต้องที่พวกเขามีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเขาในบางยุคบางสมัยไม่รู้จักกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาเนียบุดุลลอฮ์ มาเพื่อที่จะบอกมาเพื่อที่จะสอนในเรื่องราวของหลักความเชื่อในเรื่องราวของหลักการปฏิบัติเพื่อให้มนุษย์แต่ละยุคสมัยนั้นเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะจตะนิบุตตอกูตและออกห่างจากการไปให้การเคารพต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเองในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถที่จะพิชิตมหานครมักกะฮ์ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำก็คือการขจัดรูปปั้นต่างๆจำนวน360กว่ารูปที่ถูกวางรอบๆกะบะห์เพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นพ้นไปจากดินแดนเตาฮีดเพื่อให้มนุษยชาติจนกระทั่งถึงยุคสมัยของพวกเราในปัจจุบันจนกระทั่งถึงยุคสมัยของวันอาคิเราะห์ได้อิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกห่างจากการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะมินฮุมมันฮะดัลลอฮ์ และจากบางส่วนของมนุษย์ ก็เป็นบุคคลผู้ที่ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮิดายะห์ ได้ทางนำแก่พวกเขา มาสู่ความเข้าใจและยอมรับในศาสนาอิสลาม วะมินฮุมมันฮักกอตอะลัยฮิดดอลาละห์ และอีกจำนวนมากของมนุษย์ ที่พวกเขาเหล่านั้นยังหลงจมปลัก อยู่กับความหลงผิดที่เคยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นศาสนาที่สูงส่งศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นทางนำที่มั่นคงเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม ศาสนาที่แท้จริงที่จะได้รับการยอมรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือศาสนาอิสลาม แต่ไม่มีการบังคับในศาสนาไม่มีการบังคับข่มกดขี่ข่มเหงให้คนใดคนหนึ่งเข้ามาสู่การเป็นมุสลิม ด้วยกับคมหอกคมดาบเราเรียกร้องเราเชิญชวนนะครับด้วยกับกีตาบุลลอฮ์ด้วยกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะชักจูงบุคคลผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมาสู่การเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเองพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวไว้นะครับว่าลาอิกรอฮะฟิดดีน ไม่มีการบังคับในศาสนา ไม่มีการบังคับบุคคลหนึ่งบุคคลใดมาสู่การเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะศาสนาอิสลามไม่ใช่เพียงแค่ชื่อ เพราะศาสนาอิสลามไม่ใช่เพียงแค่รูปแบบการปฏิบัติภายนอกเพราะศาสนาอิสลามนั้นก็คือสิ่งที่เป็นการยอมรับในหัวใจการรู้จักกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยอมรับต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อมั่นที่มีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกล่าวออกมาด้วยกับคำพูด ด้วยกับกะลิมะชะฮาดะห์ด้วยกับการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าที่ควรแก่การอิบาดะห์อื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหลังจากนั้นความเป็นอิสลามไม่ใช่สิ้นสุดเพียงแค่สิ่งที่อยู่ในหัวใจไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่คำพูดที่ออกมาจากปากแต่จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อใช้ของศาสนาจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นความรู้ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเมื่อใดก็ตามนะครับที่เขาก้าวเข้ามาสู่การเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าด้วยกับการที่เกิดออกมาจากครรภ์ของมารดาหรือเพิ่งจะรับอิสลามในยุคที่เขา เติบโตขึ้นมาแล้วหน้าที่ของเขาคือการเรียนรู้การศึกษาในหลักความเชื่อที่ถูกต้องที่มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องที่บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาแล้วทั้งหลายเอ๋ยอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะพวกท่านทั้งหลายจงเข้าสู่ศาสนาอิสลามอย่างครบถ้วนสมบูรณ์คำว่าครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่เพียงแค่ในรูปลักษณ์ภายนอกคำว่าครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่อยู่ในหัวใจคำว่าครบถ้วนสมบูรณ์นั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยกับความเชื่อที่ถูกต้องต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเรียนรู้ในรูปแบบการปฏิบัติที่ถูกต้องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนำมาสู่การปฏิบัติเพราะพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเมื่อใดก็ตามที่บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องมีการเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดเพี้ยนจากหลักการของศาสนามันก็ง่ายที่บรรดาชัยฏอนหรือบรรดาศัตรูของพวกเราที่ทุกวันนี้เนี่ยพยายามทุกวิถีทางที่จะชักจูงบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมให้ออกจากศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาสามารถที่จะชักจูงบุคคลผู้ที่มีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องการปฏิบัติที่ไม่สอดคล้อง ออกจากศาสนาอิสลามได้อย่างง่ายดาย ทุกวันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราไม่ต้องการบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเพียงแค่ชื่อเราไม่ต้องการบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่เราต้องการบุคคลที่เป็นมุสลิมด้วยกับความเชื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมือนดังเช่นเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสงครามอัลกอดิซียะห์ รุสตุมซึ่งเป็นแม่ทัพของเปอร์เซีย ซึ่งเปรียบเสมือนกับมหาอำนาจใหญ่ในยุคสมัยนั้นเนี่ย ได้เรียกแม่ทัพของมุสลิมไปเพื่อที่จะเจรจา ท่านซาบบินอบีวะกอส ผู้ที่เป็นแม่ทัพไม่ได้ให้ตัวของท่านไปเจรจากับรุสตุมแต่ท่านซาบินอบีวะกอสได้ส่งทหารคนหนึ่งเพื่อที่จะไปเจรจากับรุสตุม บุคคลนั้นซอฮาบะห์ท่านนั้นก็คือท่านริบอีอิบนุอามิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นบุคคลที่หน้าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่รู้จักแต่คนที่เป็นมุสลิมไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหนไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนเมื่อใดก็ตามที่เขามีอะกีดะห์ความเชื่อที่ถูกต้องเมื่อใดก็ตามที่เขามีความรักต่อศาสนาอิสลามเมื่อใดก็ตามที่เขามีหลักการปฏิบัติที่ชัดเจนตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำพูดที่ออกไปจากปากของเขาก็จะเป็นคำพูดลักษณะเดียวกัน รุสตุมซึ่งเป็นแม่ทัพของเปอร์เซียถามท่านริบอีนะครับว่า พวกท่านยกกองทัพมาที่นี่ทำไม คำตอบของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมอยากที่จะให้เป็นคำตอบที่อยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนคำพูดของท่านริบอีในวันนั้นนะครับได้ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ท่านริบอีได้กล่าวกับรุสตุมนะครับว่าวะลากอดอิบตะอัซนัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพวกเรามา ลินุคริยัลอิบาดมินอิบาดะตินอิบาด เพื่อที่จะเรียกร้องเชิญชวนมนุษย์ จากการเคารพกราบไหว้ ต่อสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง ไปสู่การอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว วะมินยูริลอัดยาน จากการอาธรรม ของความเชื่อของศาสนาอื่นอิลาอัดลินISLAM มาสู่ความยุติธรรมแห่งศาสนาISLAMวะมินดีกิดดุนยาจากความคับแคบของการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ด้วยกับการมุ่งหวังในสิ่งต่างๆที่อยู่ในดุนยา อิลาซะอาติดดุนยาวัลอาคิเราะห์ไปสู่ความกว้างขวางของดุนยาและอาคิเราะห์ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับบรรดาบ่าวผู้ที่ศรัทธา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับคำพูดเหล่านี้คือคำพูดของบุคคล ผู้ที่มีความรักมีความเข้าใจอย่างแท้จริงต่อศาสนาISLAMทุกวันนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินข่าว ของผู้ที่มาเข้ารับISLAMหัวใจของเรามีความปีติยินดีที่จะยอมรับบุคคลเหล่านั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมของเรา แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เราได้ยินข่าว ว่ามีพี่น้องของเราออกจากศาสนาISLAMหัวใจของเราก็มีความโศกเศร้า จากการที่อวัยวะส่วนหนึ่งของเรานั้นได้ออกไปจากเรือนร่างของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมที่จะต้องมีซึ่งกันและกัน มาซะลุนมุมินีนะ อุปมาของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธา ฟีตะวาดิฮิมในความรักที่มีต่อกันและกันฟีตะรอฮุมิฮิมในความเมตตาซึ่งมีต่อกันและกัน ฟีตะอาตุฟิฮิมในความห่วงหาซึ่งมีต่อกันและกันกะมัสลินยะซดินวาฮิด เปรียบเสมือนกับเรือนร่างเดียวกัน เราในฐานะของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องมองพี่น้องของเราเปรียบเสมือนกับเรือนร่างของเราเรามีความปีติยินดีในการที่มีบุคคลเข้ามาสู่ศาสนาISLAMและเช่นเดียวกันเราจะต้องมีความเสียใจที่พี่น้องของเราบางคนได้ออกไปจากศาสนาISLAMซึ่งถ้าเราพิจารณาในสิ่งที่เป็นสาเหตุเราก็จะพบนะครับว่า คนที่เข้ามาสู่ศาสนาISLAMด้วยกับความศรัทธา เขาจะไม่มีวันออกไปจากการเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เขาจะทำหน้าที่ในการเรียกร้องเชิญชวนบุคคลอื่นมาเพื่อที่จะได้รับฮิดายะห์ทางนำจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มุสลิม ที่ขาดการเรียนรู้ ในเรื่องของความเชื่อที่ไม่ถูกในเรื่องของความเชื่อที่ถูกต้องในเรื่องของหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง เราเห็นว่าบุคคลเหล่านั้น มีความสั่นคลอนในการเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมที่จะออกไปจากศาสนาอิสลามได้อย่างง่ายดายตรงนี้จึงเป็นโจทย์ใหญ่นะครับสำหรับบุคคลผู้ที่เป็นผู้ปกครองบุคคลผู้ที่เป็นผู้นำในแต่ละชุมชนวันนี้เราไม่ต้องการที่จะสอนให้ลูกหลานของเรา เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งต่างๆเหมือนกับหน้าที่และความรับผิดชอบ วันนี้เราต้องสอนลูกหลานของเราสอนคนในสังคมของเราว่าการปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูที่เราจะต้องมอบให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ให้เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้และได้เกิดมาเป็นบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานอายะหนึ่งนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาแล้วทั้งหลาย ไม่ยัรตัดมินกุมอันดีนิฮี เมื่อใดก็ตามที่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใด ได้ออกไปจากศาสนาอิสลาม เราอย่าคิดว่านั่นคือความสูญเสีย แต่สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะบอกแก่พวกเรานะครับว่าทุก การทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรามีความอดทนพระองค์ย่อมที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ฟะซาฟะยะติลลาฮุบิกอมินเมื่อมีใครก็ตามที่ออกไปจากศาสนาอิสลาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดแทนด้วยกับกลุ่มชน มีผู้ที่ออกไปจากศาสนาอิสลามเพียงแค่คนเดียว และนำในเรื่องของความเชื่อที่ไม่ถูกต้องการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องไปบอกไปกล่าวแก่สังคมแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กลุ่มชนอีกมากมาย ฟะซาฟะยะติลลาฮุบิกอมินจะให้กลุ่มชนอีกอย่างมากมายยูฮิบบุฮุมที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความรักต่อพวกเขา วะยูฮิบบูนะและพวกเขามีความรักต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเข้ามาสู่การเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเข้ามาสู่การเป็นพี่น้อง ร่วมศาสนาอิสลามเช่นเดียวกับพวกเราอะซิลละตินอะลัลมุมินีนและบุคคลเหล่านี้ ก็จะมีความนอบน้อมต่อบรรดาผู้ศรัทธาอะอิซซะตันอะลัลกาฟิรีนและบุคคลเหล่านี้ก็จะมีความแข็งกร้าวต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายูยาฮิดูนฟีซะบีลิลละห์และบุคคลเหล่านี้ จะต่อสู้จะเรียกร้องจะเชิญชวนบุคคลอื่นมาสู่การเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกวิถีทาง ด้วยกับคำพูดด้วยกับการกระทำด้วยกับการเสียสละ วะลายะคอฟูนะเลามะตะลาอิมและพวกเขาเหล่านั้น จะไม่หวั่นเกรงต่อคำติฉินนินทาของมนุษย์คนใดเลย ซาลิกะฟัลุลลอฮิยุตีฮิมัยยะชานี่คือความเมตตาความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะมอบให้กับบุคคลผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์วัลลอฮุวาซิอุนอาลีมแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นผู้ที่ทรงกว้างขวางยิ่งในเรื่องของความรู้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราจะต้องมีความภาคภูมิใจในการเป็นมุสลิมของเราวันนี้เราจะต้องเรียนรู้เราจะต้องศึกษาในวิชาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ต่างๆของศาสนาอิสลามเราจะต้องติดอาวุธทางปัญญาเพื่อที่จะป้องกันตัวของเราลูกหลานของเรานะครับจากบรรดาศัตรูของอิสลามไม่ว่าจากชัยฏอนหรือบรรดาสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ที่ทุกวันนี้มันพยายามที่จะดึงตัวของเราและลูกหลานของเราให้ออกจากการเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะต้องขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆให้เรามีความมั่นคง ในศาสนาของพระองค์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนดุอาบทนี้ให้กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อ่านขณะที่พวกเขาสุญูดนะครับ โอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะซับบิตกอลบีอะลาดีนิก ขอพระองค์ได้ทรงให้เรามีความมั่นคงในศาสนา เพราะฉะนั้นเราในฐานะของบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องกระทำเราจะต้องเรียนรู้เราจะต้องศึกษาและเราจะต้องวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความมั่นคงในศาสนาของพระองค์ให้เรามีความภูมิใจในการเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ว่าวันหนึ่งหลังจากที่ชีวิตของเราจบจากโลกใบนี้แล้วเราจะไปรับกับรางวัลการตอบแทนอันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอัมรวัสศอลาตุวัสสลามอะลาซัยยิดิลบะชัรอัชชะฟิมุชะฟะฟิลมะชัรมันนะซรุนอัยนุนบินะซรวะซะมิอุซุนุนบิคบรฟัตตักุลลอฮะฟะอินนัลลอฮะมันมุตตะกีนวะกาลตะอาลาวะลัมยะซันกออิลันอะลีมันวะอามิรันฮะกีมา วะตัชรีฟันบิกอดริฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะตะซีมาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยยะศอลาตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิอะชเราะห์อัลลอฮุมมะศ็อลลีวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินาวะนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัด وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والفتن ما لا يكشفه غيره. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا شابا إلا هديته برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.